สวัสดีครับ เอ้า เอ้ย
ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย
ขับแมคโครครับ
ขับแมคโครเอาขับเลย เดี๋ยวจะบอกวิธีเหลาครับ วันนี้จะพามาสอนเหลาขับหน่อย สอนทักษะครับ การโยนดิน เร่งเยอะหน่อยเร่งเยอะหน่อย พออ่ะ ยกมา ไม่ต้องยกสูงยืดอาร์มไป ยืดอาร์มยืดอาร์มแล้วหงายบุ้งกีไปด้วยเลย นั่นแหละอย่าให้มันโยกแรงถ้าเรามันโยกแรงปุ๊บ มันจะจม เวลาเราลดเราก็ตบลงนิดหน่อย เวลาเองยืดอาร์มใช่ไหม
ครับ
เองยืดไปด้วยปุ๊บเองยืดอาร์มเองหงายบุ้งกีไปด้วยเลย
ไง ครับ
ถ้าเราไม่หงายถ้าเราไปจอดแล้วหงายบุ้งกีทีเดียวมัน พื้นที่เรายืนอ่ะมันไม่แข็งมันจะจมต้องขับให้มันนิ่มๆยืดไปด้วยหงายพุงกีไปด้วยพยายามอย่าให้มันรถมันกระเพื่อมแรง ตรงนี้เราเจาะหลุมไว้ครับ ไว้ให้รถดำเทแล้วก็ เราน้อยก็จะโยนไปเลยครับปึ๊บว้าย โอ้ นี่จะ ดินเละครับ แค่นี้แหละ ขับพยายามขับนิ่มๆ และ สวิงไม่ต้องยกสูงยืดอาร์มไป หงายบุ้งกีไปเลยเนี่ย แบบนี้มันโยกมันจะทำให้รถจมเนี่ย ต้องนิ่มกว่านี้อีก ค่อยๆหงายแล้วก็ หงายไป และ นิ่มๆพยายามอย่าให้รถมันกระดก ไม่ต้องยกสูงหรอกแค่พ้นดินก็พอแล้วแล้วก็ยืดอาร์มไป หงายไปเลย ไอช่วงเทดินไม่ต้องเร็วเท่าไหร่ก็ได้หรอกเร็วรถมันกระดก ขับยังไงก็ได้ให้มันนิ่มอย่าให้รถมันกระดกแรง จ้วงลงไปเลยเมื่อกี้น่ะ มันจะได้ดินเต็มๆหน่อย เอานิ่มๆ จ้วงลงไปเลยจ้วงเลย ลงไปอีกแล้วค่อยๆงับขึ้นมา มันจะได้เต็มบุ้งกี ไอ้อาจจะมีสลักนั่นไหมนะ
ครับ
นี่ไอ้สลักแรกอ่ะ
ไอตัวนั่นนะ
เออตัวติดอาร์มเลยอ่ะ
อัดอยู่ครับ
ตอนเที่ยงอัดหน่อยเด้อ
ครับ
ขับยังไงก็ได้อย่าให้มันโยกแรงรถ เพราะว่าพื้นที่เรายืนมันไม่แข็งไง ถ้ามันแข็งมันไม่มีปัญหาหรอก ยิ่งโยกรถมันก็จะยิ่งลงเข้าไปทรุดตัวลงไป ธรรมดาครับเพราะเราไม่ค่อยได้จับครับเดี๋ยวจะ ชินไปเอง เดี๋ยวก็ชินไปเองพยายามให้มันชิน พยายามให้มันนิ่งจับจังหวะให้มันได้อย่าให้มันโยก จ้วงลงไปเลยเมื่อกี้นะมันยังไม่ถึงดินข้างล่างหรอก ยังไม่นิ่งพอ ตรงนั้นไม่ต้องตรงนั้นไม่ต้องไม่ต้อง เอาแค่หลุมที่พี่เจาะไว้นี่แหละเออ จ้วงลงไปเลยจุกเลย เออนั่นแหละ พยายามเอามุมที่รถเทเนี่ย เดี๋ยวไม่ทันรถ เออ พอมันเทมาเดี๋ยวมันจะเต็มก่อน เร่งเครื่องเบาๆครับ เบี่ยงดินเฉยๆ ยังงึกๆงักๆอยู่ นี่เอามุมนี้ก่อนเอามุมนี้ก่อนเดี๋ยวรถมามันจะมาเทมุมนี้เดี๋ยวมันจะเต็มไหนเออนั่นแหละ ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น เออพยายามเอามุมที่รถเทก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันรถ เนี่ยโอ้โหโอ้โหเนี่ย แบบนี้แหละมันจะจมอ่ะ เอานิ่มกว่านี้อีกนิ่มกว่านี้อีก หงายรอเลยเมื่อกี้น่ะหงายรอเลยเออ ยืดไปปุ๊บหงายรอเลยหงายฟืดไปเลย หงายเลย นั่นแหละ พอมันไปถึงสระปุ๊บก็หงายปุ้งกีไปด้วยเลยเพราะว่าปุ้งกีมันหงายช้า หงายเลย มุมนั่นแหละพอเอาจ้วงลงเลย จ้วงลงมาเลย พอถึงแค่ดินแข็งพอแค่นั้นแหละ หงาย หงายแล้วก็ยืดอาร์มไปด้วยดิ น้อยซอยอย่างนี้ก็ยังไม่เสร็จครับใส่แท่นเครื่องเสร็จแล้วครับเหลือ ตัวแยกน้ำมันครับไม่ได้เปลี่ยนมันเลยรั่ว โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ โอ้ยมันถอยเตลิดแล้วนะ อันนั้นก็จอดอีกแล้วครับ ขับวิ่งวิ่งจอดจอดครับ จะต้มไม่รู้เป็นไร โอ้ มันอะไรกันนักกันหนากับรถมันหรอก อึบ อึบอึบ
เต็มกระจก
เอาเลยตักเลย มุมนี่แหละเราชาไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันเขา สงสัยต้องเอาท่อนมะพร้าวนั้น มายืนซะแล้วครับ ให้เอ็กโบกเอาดีกว่า มันจะได้นิ่งหน่อย แน่นอนครับ ต้องเอาท่อนมะพร้าวมาแน่นอนแหละ อันนี้มันตักไปมันกระเพื่อมมันก็ลงไปเรื่อยๆครับ ฟึบ อ่ะเรามา เดี๋ยวพี่เอาต้นมะพร้าวมายืนก่อน เดี๋ยวยืนดีๆให้เราก่อน ตอนนี้มันเริ่มจมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม